คลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะทำกิจการใดๆก็ขอประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา ทุกประการนะคะ แล้วมาดูสิว่าเรื่องไม่คาดฝันอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ นับจากที่เราได้ดูคลิปคลิปนี้นะคะ คิดเป็นแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะ แล้วก็เก็บเอาแต่พลังงานบวกนะคะไพ่ขึ้นมา guideline เรานะคะ จงเชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเองนะคะ แล้วก็ ให้ไพ่เป็น guideline นำทาง แค่นั้นก็ได้ค่ะ เราก็มีความสุขแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะความสุขหรือความทุกข์มันอยู่ที่ ความคิดของเราเนาะ ใช้ทุกลมหายใจของเราให้มันมีความสุขที่สุด เพราะเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้หรือชาติหน้าอะไรถึงก่อนกันนะคะ ฉะนั้น อย่า ให้เวลาหมุนไปโดยมีแต่ความทุกข์นะคะ แต่จงให้ทุกๆวินาทีผ่านไปเพราะความสุข ที่เราเป็นคนสร้างขึ้นเองนั่นแหละค่ะนะจ๊ะ เดี๋ยวมาให้กำลังใจทุกคนนะคะเรื่องไม่คาดฝันใดจะเกิดขึ้นกับเราทันทีที่เราได้ชมคลิปคลิปนี้นะคะ โอมนะศิวยะ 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 สาธุขอเสียงนำจากพ่อศิวะมหาเทพ จง guideline นำทางผ่านไพ่ deck นี้นะคะ ขอจิบไป โอเค เรนว้าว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  ว้าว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 ดูสิดูสิเรื่องไม่คาดฝันอะไรคือตื่นเต้นตื่นเต้น น้อมรับพลังงานดีๆก่อนเลยค่ะว้าวว้าว กรี๊ดกรี๊ดว้าว มีแต่เรื่องว้าวว้าว ดูสิพลังงานหลังไพ่อันนี้เป็นพลังงาน อ่าเขาเรียกว่าพลังงานการ support ให้เรามี ความมั่งคั่ง หลายๆคนอาจจะเจอ เรื่องไม่คาดฝันนะคะโหตรงเป๊ะ อ่าคนรักเก่าเพื่อนเก่า มิตรภาพเก่าๆกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อาจจะห่างหายกันไปนานไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่อกันมาสักระยะหนึ่งแล้วไม่ได้เจอหน้ากันสักระยะหนึ่งแล้วหายเงียบไปนานเลย เดี๋ยวไม่เรื่องไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะได้เจอมิตรภาพเก่าๆคนรักเก่าหรือคนที่คุณรอคอยกลับมาเจอกันหรือคนรักแต่อดีตชาติจะกลับมาเจอกันนะคะอาจจะเป็น คนที่มีอายุมากกว่าเรา นะคะหรืออาจจะเป็นพ่อไม้พ่อล้างต่างแล้วก็คนต่างชาติต่างภาษาคนต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมนะคะ สำคัญมากน่าจะเป็นคนแบบต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างศาสนา แล้วก็ อาจจะเจอกัน ในรูปแบบของความสุขอ่ะคือเมื่อ energy ภายในของเรามันเป็นความสุขอ่ะ เราจะเจอคนคนนี้ เข้ามาในช่วงเวลาที่เราโคตรมีความสุขเลยหรือหรือรู้สึกว่าเรารักตัวเองมากเรามีความสุขกับตัวเองเรามี energy ของความสุขอยู่อ่ะอืมเป็นความสุขสำราญอ่ะที่เราเป็นเป็นอยู่นะแล้วเราจะเจอคนนี้เรื่องคาดฝันเรื่องไม่คาดฝันจะเข้ามาแล้วอะไรรู้ไหมนำพามาซึ่ง ความมั่งคั่งให้เราด้วยอ่ะ อาจจะเป็นมิตรภาพเก่าๆก็ได้นะที่มาเหมือนกับว่า มาทำให้ธุรกิจการงานของเราโห ร่ำรวยมั่งคั่งมีการเฉลิมฉลองนะคะมีข่าวดี งานจะเยอะขึ้นงานเยอะเงินเยอะนะโอ้แล้วไง เกิดความมั่นคงขึ้นในชีวิตเรา ทำให้เกิดความมั่นคงขึ้นกับครอบครัวแล้วในชีวิตของเราเกิดขึ้นเรื่องไม่คาดฝันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะ หลายๆพลังงาน อาจจะเจอมิตรภาพเก่าๆซึ่ง เราเข้ามา เขาเรียกว่า มาเป็น partner ในการทำธุรกิจขยายกิจการการค้าก็ได้หรือเจอคนรักเก่าเจออ่าหรืออาจจะเจอต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะอายุต่างกันอะไม่มากกว่าก็น้อยกว่าน่ะคืออายุต่างกันนะคะ เข้ามาแล้วจะมีแต่ความสุขแล้วตอนที่เราเจอเขาเราก็จะได้พลังงานของความสุข ดูสิ เงินบางคนเจอคนรักที่เข้ามาเปย์เงินแบบโอ้โหดูสิสิบเหรียญเงินไม่ใช่น้อยๆนะเกิดการเฉลิมฉลองบางคนเจอข่าวดีได้รับข่าวดี เรื่องไม่คาดฝันอาจจะเป็นข่าวดีคุณอาจจะได้แต่งงาน ข่าวดีนี้อาจจะคุณได้มั่นหมายแต่งงานนะคะอาจจะเป็นงานที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ งานจะเยอะอะ ข่าวดีเนี้ยทำให้แบบ ถึงจะมี อ่าเหมือนงานจะเยอะขึ้น เราอาจจะแบ่งเวลาได้ น้อยลงคือเวลาในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาอาจจะน้อยลงเพราะมันมีข่าวดีเรื่องธุรกิจถ้าเป็นพลังงานนะหลายๆพลังก็คือมีโอกาสมีข่าวดีเรื่องการที่จะขยับขยาย อ่าธุรกิจทำให้เกิดเงินที่มั่งคั่งขึ้นก็เลยอาจจะเหนื่อยเยอะหน่อย จะเป็นลักษณะนั้นแต่เป็นแต่เป็นเหนื่อยที่แบบเหนื่อยแล้วได้ผลลัพธ์ที่โคตรดีอ่ะผลลัพธ์อุ๊ยพูดได้ไหมเนี่ยผลลัพธ์ที่ดีมากๆเงินสิบเหรียญไม่ใช่เงินน้อยๆนะแล้วเกิดการเฉลิมฉลองเกิดความมั่งมั่งคั่ง นั่นแหละ นะ โอ้ยเป็นพลังงานดีมาก ถ้าเป็นพลังงานความรักคุณจะเจอเจอรักที่เข้ามาเปย์คุณแบบ รักจริงหวังแต่งอ่ะ เนี่ยคืออันนี้คือรักจริงหวังแต่งนะคือมุ่งมั่นตั้งใจทำเลยอะแล้วมาเพื่อแบบ จับพลังงานตอนนี้ได้ทันทีเป็นพลังงานความรัก มากๆเรื่องไม่คาดฝันของคุณนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพลังงานความรัก รักครั้งนี้เป็นรักที่ถ้าไม่ใช่มิตรภาพเก่าๆคนรักเก่า ที่คุณรอคอยก็จะเป็นคนรักในอดีตชาติกลับมาเจอกันในครั้งนี้นะคะแล้วเป็นความรักที่อบอุ่นรักที่มามาให้ รักที่รักจริงหวังแต่งเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจและรักจริงหวังแต่งรักที่จะนำพาแต่ความสุข ความสุขมาให้คุณไม่ใช่แค่ความสุข ไม่ใช่ความสุขทางใจความสุขทางกายด้วยนะเงินมหาศาลเลยคือแบบเปย์สุดฤทธิ์สุดเดช เรื่องไม่คาดฝันคือ บางคนนะการติดต่อของใครบางคนหายไปและติดต่อกลับมาครั้งนี้นะคือเฉลิมฉลองแต่งงานสร้างความมั่นคงเอาจริงเอาจังเลยข่าวดีที่คุณจะได้รับผู้ตื่นเต้นนะ เหมือนเหมือนตัวเองได้เอง <laughs> ได้เองได้เองสาธุสาธุอาจารย์ก็น้อมรับพลังงานนี้ด้วยนะ อาจจะเป็น หลายๆพลังงานนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับรู้ได้ว่าเป็นพลังงานความรักพลังงานที่อ่า อาจจะแบบ หลายคนเป็นโสดแล้วว่า ไม่มีใครเลยแล้วก็อยู่ๆก็เจอสิ่งไม่คาดฝันเจอปุ๊บได้ข่าวดี ได้แต่งงานเลยมั่นหมายเลยเพราะว่ามันเป็นรักที่หนักแน่นรักที่เอาจริงจังรักหวังรักจริงหวังแต่งนะคะ มาเพื่อสร้างความมั่นคงให้เราสร้างความมั่งคั่งให้เราเปย์เรามากเลยให้ทั้งความสุขทางใจและทางกายอบอุ่นมากเป็นความรักที่แบบโอ้โห เรียกว่ารักที่เราแบบไม่คาดฝันว่ามันจะได้ขนาดนี้จริงๆหรอเฮ้ยเราจะมีความรักที่มันดีขนาดนี้จริงๆหรอนะคะใครที่มี ใครที่มีคนรักอยู่แล้วนะก็จะได้เซอร์ไพรส์จากคนรักเรานะคะจะได้เซอร์ไพรส์จากคนรักเรา จะได้ เซอร์ไพรส์แบบหนักๆเลยที่แบบโอ้ไม่คิดเลยว่าจะได้ขนาดนี้ นะนี่แหละนี่แหละนี่แหละคือพลังงานคือแบบดีมากๆน้อมรับพลังงานดีๆนะคะแต่ถ้าใครที่มี คู่ครองคนรักอยู่แล้วอย่างที่อาจารย์บอกเนาะก็อาจจะได้ สิ่งดีๆกลับมาที่แบบเราไม่คาดฝันเลยว่าเขาจะทำให้เราแล้วถ้าเป็นพลังงานของการ ธุรกิจก็จะเจอ partner คนในอดีตชาติหรือมิตรภาพเก่าๆมาเป็น partner กันนะคะสร้างความมั่นคงจะมี มีงานเข้ามาเยอะออเดอร์เข้ามาปังและทำให้ ครอบครอบครัวของ อ่าเรามีความมั่นคงมากขึ้นด้านเสถียรภาพด้านการเงินแข็งแรงขึ้นนะคะเป็นข่าวดีมากๆข่าวดีในทุกด้านเลยค่ะเอาง่ายๆว่ามันคือข่าวดีแหละ อย่าไปยากกับชีวิตนะคะถ้าเรายากกับชีวิตชีวิตจะยากกับเรานะคะจงง่ายกับชีวิตเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาอย่างง่ายๆสบายๆนะคะ แล้วมันก็จะเป็นตามนั้นเชื่อเท่าไหร่ได้เท่านั้นน้อมรับพลังงานดีๆของคุณไปค่ะสิ่งที่ไม่คุณไม่คาดฝันนี่แหละ คือความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ รักจริงหวังแต่ง ข่าวดีมาแล้วค่ะ น้อมรับพลังงานนี้ค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ข่าวดี ข่าวดี ข่าวดีนะจ๊ะ